นะ
ผม stream ให้แป๊บนึง
อยู่กับผมทั้งเกมเลยนะ
ปืนพารานินจาสองเสก
ดูดิ
Discord ผมหมุนเนี่ย เดี๋ยววัน
ถ้าไอ้เฮียพาราไปตีเพื่อนในชิบหายเลยนะไอ้เฮียพาราตัวเฮียนี่แรงเลยนะ
ไหนวะห้องนอนดอดอ
ปืนพารานินจา
มีหมอนแล้วผมก็ไม่
ยอมอ่ะยอมอะไร
สองเสก
ได้สลับการ์ดอ่ะ
นะ คิวเราเหรอ ใครตีเดียวกันไหมเนี่ยคนละตีเหรอ
สอรี่บีลีฟ
กินกินกิน อาชีพอะไรบ้างทุกคน
นินจาพาราปืนครับ
เดิม
เอาเหมือนเมื่อกี้เลย เราหลบพลายอย่างเดียวไป
อืม
กูไม่ชอบแบบทำแบบนี้เลยว่ะเหมือนแบบกูกันอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ซ้ายก่อน
มา
ใส่หน้ากากก่อนเลย
โอ้นี่ผมไม่ได้
ต้องปล่อยขวามั้งถ้างั้นถ้างั้น ถ้าซ้ายขวามันลำบากเท่ากันเอามิสเตอร์เอ็กไปช่วยฝั่งลี่แล้วกันจะได้การันตีชนะ เพราะถ้าลี่ไม่ชนะมันดันมันเดินเกมไม่ได้
เชี่ย
ไอ้เขาคูมอน
เอากูมันสู้ๆ
เออคูมอนสู้ๆมีเตะนะคูมอนเตะแล้วเข้าเลย
ก๊อฟมีคนมามาขวานะขวาสองตัวหน้าบ้านตัว
โอเคโอเค
หน้าบ้านว่างหน้าบ้านว่าง
พาราว่ะ
นี่ไงพารา
พาราว่ะ ใบมาแล้วสู้มันสู้มัน
ไหวเปล่าลองสู้ดูก่อนไม่ไหวไม่ไหวก็โยก
เอื้อ
เผื่อมันเบาเฮ้ยมีเสกด้วยอ่ะ
นี่แหละ
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟเข้าเข้าหกเลยป่ะ
รีบไปรีบรีบไปโยกเลย
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
โอเคโอเคโอเค
ขวาโยกโยกโยกขวาโยกขวา
โยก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 อาคูมอนไปขวาอ่ะเกิดก่อน
มันมีเสกมาเปล่าระวังนะมันมีเสกมาอยู่ในนั้นด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก๊อฟสับไปซ้ายก๊อฟสับไปซ้ายก๊อฟสับไปซ้ายเลย
เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาเสกเข้าปาเข้า
วิ่งซ้ายนะครับ
ต้องผมไม่เลยแล้วว่ะ
เสร็จแล้ว
ผมรออยู่เลขหกเลยพี่ลี่
เสร็จแล้ว
พี่ช่วยหน่อยพี่นี่
ผมด้องอยู่เนี่ย
รอชุบรอชุบ
สี่ว่างสี่ว่างพารากลับพารากลับมาหน้าบ้านมัน
กำลังเอาเจ็ดกำลังเอาเจ็ด หลุดโป้นะกู
รีซอง เป็ดแล้ว
ปืนเฮีย
ขวาสบายปะขวาสบายปะ
เนี่ยไม่ ไม่ก็ไม่ค่อยอ่ะ
เอาเจ็ดเอาเจ็ดขึ้นอยู่เจ็ดเอาเก้าขึ้นอยู่
รีซองก่อน
ปืนปืนปืนตายปืน
กำลังกำลังขึ้นไปแทงเจ็ด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ปืนตาย เซอร์แบทยิงเออโอเคสวย
แทงเจ็ดอยู่นะแทงเจ็ดอยู่นะเดี๋ยวผมกำลังสอด
แครี่ให้แล้ว
ผมต้องสอดสี่นะผมต้องสอดสี่นะ
ใบแล้วใบแล้ว
สี่น่าจะว่างอ่ะเข้าสี่นะ
บล็อกบล็อกเตะไม่ติดว่ะ
ไม่ไม่ไม่สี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 ่มีตัว
เฟดจะมาแล้วเฟดแล้วไปเลยปืนตัวเดียว
เข้ามาเข้า
เข้าสี่เข้า
ไหว
มาเข้ามาเข้ามา
สี่มีเตด้วยเข้าสี่เข้าสี่เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ไหวไหว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้สี่แล้ว
ไหวไหวไหว
โอเคโอเค
กลับมาบ้านอยู่กลับมาบ้านอยู่
ไอ้เหี้ยพาราไอ้สัตว์
มีซ้อมอะ
เฮ้ยนินจาตัวนี้มันใส่ชุดเหมือนอมสี่เลยอมสี่จะไม่ยอม
รอชุบรอชุบ รอแป๊บนึงนะเพิ่งตายนะ เฟดแล้ว
ปั่นไปก๊อฟสวยมันใส่ชุดเหมือนกู
ตัดเส้นหน่อยมันเล่นกากบาทตัดเส้นหน่อย
กำลังกำลังกำลังเอาเก้า
วันละตัดตัดสอง ตัดแปดทุกปิด
ให้ปืนแล้ว
หน้าหน้าบ้านสองหน้าต่างหน้าบ้านสองนะหน้าบ้านสอง
น้ำมันน้ำมันสองตัวน้ำมันสองตัวผมบอกผมผมเอาเก้าอยู่ผม
อุ้ย โดนแบ็คโฮ
รอชุบ
เอาเก้าอยู่ ตัดเส้นอยู่นะก๊อฟเจอกันหน้าบ้านก๊อฟ
โอเคผมอยู่หน้าบ้านแล้ว
เนี่ยนี่จะตายแล้วตายแล้วเนี่ย
โอเคสวยสวยสวย
ได้ชุบได้ลี่นอนลี่นอน
มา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 
กำลังเติมขวานะกำลังเติมขวามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น็อกน็อกวงเลย
นินจามานินจามาปัดนินจามา
เข้าเข้าเข้าหกเข้าหกเข้าช่วยโหลดหกเข้าแล้วหก
รอชุบรอชุบรอชุบ
แล้วมาแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เข้าแล้ว
มีบัฟ
กำลังเข้าหน้าบ้านคืนเอาหน้าบ้านคืนก่อนก๊อฟหน้าบ้านก๊อฟ
เฟดแล้วเฟดแล้ว
เรื่องผมผมโดนพาราไล่ว่ะ
นินจาอยู่กับผมหน้าบ้าน
แครี่โอ้
ได้หน้าบ้านได้หน้าบ้าน
ติดแครี่เสร็จแล้ว
นินจาอยู่หน้าบ้านเรานะ
ยิงไปยิงไปยิงไป
เด็กเปรตนี่ตัดเส้น
โอเคครับ
ผมต้องยิงพระก่อน
ไม่พักเลยไอ้สัส
ก๊อฟขอเส้นขอเส้นเลขเจ็ดสวย
โอ้
รอชุบรอชุบ
รีบเป็นไงไหวไหม
ผมเอาเก้านะผมเอาเก้าคืน
สบายดีไหม
ไม่ค่อยสบายโดนเพิ่มโดนไล่ทั้งเกมเลยพารามาปะใช่ พารามันย้ายมาขวามันไปละไปหน้าบ้าน
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วดิพาราไปแล้ว
รอรอ รอไปพร้อมกันอ่ะไม่มี
ก๊อฟช่วยหน่อย
นี่เฟดได้ไหมครับ
เฟสด้วย ไม่มีปะวิ่งไปก่อน
ผมตัดผมตัดนี่อยู่ตัดนี่อยู่
รีบมารีบมาเข้าหกเลยเข้าหกเลยหกฟรี
ที่นี่ชุบหน่อย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมัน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 ไม่ชุบ
ดึงแล้วดึงแล้วบอลตามมาบอลตามมา
ไม่ทันเราอมสิไปเกิดอะ
ตามอยู่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายอยู่
อยู่นินจาหน้าบ้านนะมาหน่อยมาหน่อยดีไปละ
เฟสละ
โอเคโอเค
โอ้
จูนินจาไปแล้วมันครึ่งหลอดก๊อฟ
น่องน่อง
อ่ามิสเตอร์เอ็กอยู่ไหนครับลองลองไปไปช่วยทางขวาเลยครับไปอยู่กับลี่
ครับ
พี่ดีชุบได้ป่ะครับ
เลยครับ
หน้าบ้านเสียหน้าบ้านเสียหน้าบ้านไม่ไหว
โอเคขึ้นละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคกำลังไป
เฮีย
เข้าเข้ายืนยืนกับลี่ไปเลยครับพยายามแบกเลย ลี่แตกเหรอ
เออ
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
อยู่หน้าบ้านอยู่
นินจาไม่แอบอยู่หน้าบ้านอ่ะนินจาไม่แอบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไปวิ่งไปอื่นเลยผมผมเองผมเองผมผมเอง
อยู่ไหนอะ
เข้าหกให้ได้เข้าหกให้ได้ฝั่งหนึ่งเอาฝั่งหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่ใคร
บอบอสอะอยู่ไหน
อ๋อ
มิสเตอร์เอ็กมิสเตอร์เอ็กเข้าขวาเลยครับไปขวาเลยครับไปหกเลยไปหก
อยู่อยู่หกอยู่หกอยู่หก
โอเคครับครับ
ดีไปละดีไปละ
มันมันถมป่ามันถมป่าเรา
ก๊อฟไปเลยก๊อฟผมผมเล่นเองนินจาผมเล่นเองเฮ้ยนินพารามาว่ะ
เฟด ปีตุ้งกูว่ะ
มีสองตัวป่า
ผมโดนแบ็คโฮผมโดนแบ็คโฮ
สามแล้วสามแล้วก๊อฟก๊อฟก๊อฟวิ่งเก้าผมวิ่งเจ็ด ปล่อยหน้าบ้านปล่อยหน้าบ้านเลย
โอเค
โหลดเจ็ดอยู่นะตัดเจ็ดอยู่ขอขอสามคนหนึ่งขอสามคนหนึ่ง หน้าบ้านเขาเขาอยู่สองตัวนะ
โอเค เวลาเข้าไปหาพี่ลี่พี่ลี่ระวัง
เมียเป็นไรอะ
เชี่ยเอ้ยโดนเฉย
งานเข้า